ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องกล้วยจะพามาดู New Fortuner 2.4 ขับ 2 สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลย ไปดูพร้อมๆกันฮะ ครับผมมาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ มาดูพร้อมๆกันเลยฮะ คันนี้เป็น Fortuner 2.4 นะฮะ 2.4V ขับ 2 นะฮะ ดิส4ล้อ ดิส4ล้อ ปี 17 ครับ สภาพดีมากๆเลย โดนแดดนี่เงาแวบเหมือนป้ายแดงเลย นี่มองนึกว่ารถป้ายแดงนะฮะ นึกว่ารถป้ายแดง เบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่ 979,000 นะครับ 979,000 ฟังไม่ผิด ดิส4ล้อ 2.4 สภาพป้ายแดงเลย น้องๆ ป้ายแดงเลย ไม่มีที่ติเลยจริงๆ ไม่มีที่ติเลย แอบเข้าไปดูข้างในมาแล้วสวยมากๆเลย สวยจริงๆฮะ ให้เห็นกันเลย ดูเลย สวยจริงๆครับคันนี้สวยมากๆเลยก็พาดูรอบคันนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในฮะ บอกตรงไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับ ไปดูพร้อมๆกันครับ มาดูภายในกันเลยฮะ มาดูกันเลยฮะ ดูฮะ มาดูสภาพภายในกันเลยฮะ ดูเลย แต่งพรมด้วยนะ แต่งพรมอย่างนี้อย่างน้อยต้องมี 3-4 พันนะน้องกล้วยบอกเลย แต่งพรมอย่างนี้ฮะ สวยๆไป ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะน้องกล้วยบอกเลยเป็นไง อยู่ในสภาพเดิมๆใหม่มากๆเลย ดูดีเหมือนไม่เคยมีคนนั่งฮะ เหมือนไม่มีคนใช้งานอ่ะ ดูเลยน้องกล้วยให้ดูทุกมุมทุกองศาเลยนะ ให้เห็นทุกมุมเลยเป็นไง เบาะไม่ยับเลย เบาะไม่ยับเลยเป็นไง เบาะไม่ยับเลยฮะเป็นไงฮะ แต่งพรมด้วย สวยๆไป 2.4 ฮะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 ดิส4ล้อฮะ ดูเลยเป็นไงดูเบาะ ไม่มีคนนั่งเลยเหมือนไม่เคยมีคนนั่งอ่ะ บอกให้เลย ดูฮะ เดี๋ยวนางกล้วยให้ดูเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆนางกล้วยเลยนะครับ ครับ มาดูเลขไมล์กันเลยฮะ แค่100,000กว่าโลฮะ130,000โลแค่นั้นเองฮะ130,000โลแค่นั้นเองฮะ ไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆน้องกล้วยเลยครับ ดูเลยเป็นไง ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆน้องกล้วยบอกเลย อยู่ในสภาพเดิมๆทุกอย่างเลยดูเป็นไง ทุกอย่างเลย นี่เครื่องยนต์ร้อนๆนะน้องกล้วยวอร์มเลย เพื่อการนี้เลย ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์ดูเป็นไง ปกติถ้าเครื่องยนต์ร้อนๆทำงี้ไม่ได้นะ ควันออกขโมงโฉงเฉงเครื่องยนต์หลวมๆเบสคาร์ออโต้ทำทุกคันทำทุกคลิปกลัวที่ไหน เป็นไงฮะ สภาพแบบนี้กับราคาแค่นี้จับต้องได้ไหมเอ่ย ครับผมตอนนี้น้องกล้วยนั่งอยู่ใน Fortuner สุดหรูนะฮะกล้วยบอกเลยอันนี้คือ Fortuner ตัว 2.4 ก็คือจะเป็นโทนน้ำตาลเข้มนะ อันนี้คือความรู้ทั่วไปของแท้ Fortuner แท้ อ่ะฮะรถดีมีคุณภาพสภาพ 99.99% warranty ดอกเบี้ยถูกที่สุดเลย เริ่มต้นแค่ 2.59 เท่านั้นฮะ 2.59 ฟังไม่ผิด ป้ายแดงยังไม่สู้เลยนะ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของ Best Car Auto ทั้งหมดครับ คุณพี่สะดวกธนาคารไหนแจ้งมา น้องกล้วยรับใช้เลย อยากให้ธนาคารไหนวิ่งได้หมด Best Car Auto ดูแลทั้งหมดฮะ ขอบคุณที่ติดตามมาทุกคลิปนะครับ ให้กล้วยได้รับใช้ดูแลอาชีพไหนบอกมาเลยทำอาชีพอะไรเข้ามาปรึกษากันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ